หมดเลยเนี่ย
อาด
มันมีจ่ายเลยค่ะ
นี่หมองนางมาแล้วขึ้นไปยังไงหมอง ออกมามันจะเพื่อจะนางหมองไหน
เป็นยังไปอีก
พาพี่น้องมากินข้าวอยู่หลังบ้าน
หลังบ้านหลังสวน
ป้าบรรยากาศก็ดีแต่ฟังนี่ มาก็เรียนพามาเขา
ดับแนวเลย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้
มันไม่เห็นแล้วกินแบบ
ฟังไงวะเนี่ย
เธอต้องมาอยู่นี่ เออมันยังเธออยากจะมาฟังนะกินเธอ
นี่ โอ้ยนี่ห่อหมก
ก็บ่เห็นปะ อ๋อนี่วะ อันนี้สูหรือดิบนี่
ดิบ
พาพี่น้องมาเด้อ มาเด้อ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 มากินข้าวหลังบ้านหลังซอง มาเด้อมาเด้อพี่น้องฟ้าตะบงหู
โอ้ยหนอน
อุ้ยเอาทิมซะ
ยัง
มันมาน้ำผัก แล้วไม่ปลอดสารพิษ
พักนอนมาตายคือก็คือมีปลอดภัยมันบ่
ปลอดภัยค่ะปลอดสารพิษ
อุ้ยอะไรนี่
ห่อหมก
ลาบปลาหรือเปล่าลาบ
เล่นเอาถ้วยลูกกู
ห่อหมกปลา
ดอก โอ้
ร้านอยู่หน้าบ้านเฮานั่นแซ่บ
อันนี้มาตลาดอันนี้เนี่ยอยู่ริมบึงไหม
ห่อหมกปลาจ้า
อันนี้ริม
นั่นมีอยู่หน้าเซเว่นเฮ็ดให้กินแซ่บ
ไม่ไงนี่มาคือ
ไม่อึ้งบ่
บ่
ช้อนกลางมาหน่อยมา
ที่ว่าเรา
ลงเย็น
อันมาขายลังมือน่ะ
ครับพี่น้องมากินข้าวเด้อ
หลายเนี่ยโย มาเลยจ้า
มื้อนี้มากินข้าวอยู่หลังบ้าน ชมบรรยากาศ เลิศๆ
ว่าพี่เบนจาน
ก็บ่ ก็
บ่แม่นฉันบ่เห็น
นั่งลูกชิ้นอยู่
ครับอาจารย์
อันนี้จานห้องอะไร
เอาเนี่ยห้องกันเลย
ไม่แซ่บเจ้า
เอาเนี่ย
เป็นจะมาอยู่นี่ เธออยากสิบอก
ดีแต่มีลม
เธออยากจะหวานน่ากิน
ถ้าบ่มีลมนี่เอาเนี่ย
ข้าวเหนียวมา จำดูจำเบะจำเบะ นำเสนอเมนูก่อนอันนี้ต้มยำเบี้ยน
ต้มปลาหรือเปล่า
ต้มปลา
ต้มปลา
ทอด อันนี้ทอด
ย่างใส่
ทอดปลาเป็ด
ปากเป็ด
ใส่
ย่างใส่อัน
อะไรลาบดีบ
นี่ลาบดิบ
ไอ้ตำลาว
มารุ่งติ้ง
พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ให้อีกแล้ว
ป้าแม่จะมาอิ่มเตี๋ย
ตอนนี้ส่วนเด็กหน่อยอ่ะพอเห็นนั่งกินผลไม้ก็เลยสื่อลูกศิษย์นั่ง
เออผมว่าอีซี่มันอยู่
แบบ
บอก
ก็เลยแบบ แค่ไหนบุ
แล้วอันนี้ใส่บักพริกหน่อยน้องเบน ค่าบอสก็จะแซ่บอยู่นะจ๊ะ บอสบอกรับปลาตอง
ไม่นั่งไหนไม่นั่งนี่ก็ได้
มาจากยูไอนี่
มุกลาดปะตอง
ไม่นั่งก็ได้นี่
เลย มา
เอาความมันดูฟังอะไรมันเหมือนป่ะ
ว่ามานั่งกิน เดี๋ยว
อันนี้แจงกันบ่ นี่ว่านี่มันเป็นแจง
ว่านั่งพี่แล้ว
บ่ต้องมานั่งพี่
เออ จะนั่งค้างเลยล่ะ
โอ้ย แก้วน้ำเด้อ
เกี่ยว
แม้แต่มานั่งนี่ก็ได้
นี่
มันจะเต็มจอ
เดี๋ยวบอส
ไอของบอล
ก็เต็มจอแล้ว
อีกคลิปหนึ่ง
ที่เขาปลาบอก
ฟังนี้เป็นคนเมื่อกี้ไม่เป็นเอียงบู
ก่อนกินข้าว
ใส่น้ำฉันนะบ่น้ำฉัน
ไม่นี่ค่ะ
อ๋อ thank you
ไม่กินน้ำแดง
one two three
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวกับหลังบ้าน มากินข้าวอยู่หลังบ้านที่บ้านแล้ว
อ๋อเนี่ยกินไหม
มากินข้าวหาเงิน มากินข้าวหา passion เพราะว่า ค่าบ้านมันยังรออีกเยอะ <laughs> ผ่านแล้วเราจะจำอะไรก่อนนี่ ทำไมเราได้กินเราเยอะจังเลย
เอาลาบก่อนนะอันนี้
นี่จ้ะ รับสู่
ลาบ
บ่ว่าสิเป็นหยังกันนี้จากตำบลฮุงอาหารอีสานบ้านเฮาบ่ได้ดอก เพราะว่า มันแซ่บ
ปลานัว
ไม่ทำแล้วนี่
ได้จ้า
นี่นั่งหันบ่
จะเอาหนูไว้เสิร์ฟน้ำ
นี่นั่ง
อ๋อเนี่ยกินอะไร
หมกปากอีกที่มัน
ไม่นั่งก็ได้
หมกลาบปลาตองอันนี้แซ่บ
ต้องกินอะไร ลาบปลาตองหมดดิ
แมนครับ
ปลาตองใช่ไหม
เครื่องชั่วโมงนึงเป็น ขาแล้วกี่เครื่องชั่วโมงนี่เดี๋ยวไปนั่งทานกัน
ไหนหมุมดูสิ
ปลาตอง
ปลาตองหอมมาก สมกับที่เขาไปหามาปลาสด
<laughs> บอสตั้งแต่โดนเนี่ยก็เลยว่าเขาไปตก
นี่เด็บบ่
แม่ค่ะ
ปลาตองอยู่
อันนี้ดีก้อย
ก้อยดีป่ะแม่
ก้อยบักนาวบ่คือก้อยขม
เป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ผสมบ่
แมน
ดิบมาก
เฉลี่ยได้เรากินดิบเรามากินเลย
เขากินดูอยู่
บ่เคยเห็นไหม
สม
มือนี่มาซ่อมเบิงเฮียนเบิงซ่ามพี่น้องมันหอดแสนอเอาเป็นเฮ็ดเร็วๆแม่พี่น้อง ทำเร็วมาก ลาบดิบ เฮ็ดเร็ว
ปากเป็ด
ใส่อยู่ ไก่ย่าง
ต้องอยู่ น้ำจิ้มเลย
แบบ อืม ความมะขาม ป่ะ
ต้มปลาด้วยเบม อันนี้ต้มปลาอะไรเนี่ย
ปลาเนื้ออ่อน
ต้มปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง
ใส่ปลาไหมครับ
ก็มาพ่อแตกกันดิปลาพ่อไหลหรอกมันแพง ตัวเราแพงหนึ่ง
ใส่ปลา ที่นั่นอัน อะไรที่
ซี่บนต้มปลาพี่น้องว่าจะ จูดจานบ่
ฮัลโหลค่ะแม่โม
เลือด เลือดอยู่อันนี้อะไร
แม่ พวงนม
ย่างพวงนม
อะไรนะคะแม่
ด่างคนนุ่ม
อัน ว่าแม่อยู่ห้อง
ปากเป็ดแก้ว
อืม
ใช่คือจะพูดกับคุณแจแต่คุณไม่เป็นไรเรียบร้อยแล้วแม่
ใส่พี่น้อง
เราอยู่เสียแล้วกันแบบ
เอา หลังบ้าน
มันบอกว่าอยู่นะ
หลังบ้าน บรรยากาศ บรรยากาศกินข้าวที่บ้าน ข้างหลังเป็นบ้าน
แม่ไปสอนเราไป เราไปทำอะไรก็เพื่อน
เป็นเยี่ยม เป็นเยี่ยมเป็นซาน เป็นเยี่ยมเป็นซานพี่น้อง
เลี้ยง
ใช่แล้ว
เริ่มไหมนี่
ไอ้บ๊อบเจ็บมาทำเพชร
อันนี้พอดีแล้วไหม
เด่นมั้งมาทำกินว่าเพชร
อันนี้คือครับ ลาบไก่
อันนี้เปลี่ยนหรอ
เผ็ดครับ วันนี้พอดี
ก็พอดีอยู่นะ เขาเหลือ คำบอกห่วง หมู่บ้านเนี่ยแต่บอกห่วงเวลานี่ล่ะ
แมน
มึงเนี่ยแต่บอกห่วง พี่น้อง อันนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้นพ่อใหญ่ซาโลเล่ มึงอยากว่าซาโลเล่บ่
ง่วงวะ
ซาเล้ง
ครับผม
เอาขึ้นอยู่ว่ามั่วซาโลเล่ก็มีเนี่ย
ซาโลเล่
มั่วซาโลเล่ก็มี
เคยแจกอยู่เด้ตะกี้
สโลเล่
บอกเคย
ไก่ใช่ไหมจ๊ะแม่
เป็ด
บอก
ปากเป็ดแซ่บเด้
อันนี้ปีกมัน
ว่ามันแซ่บอีหลี
อันนี้เป็นบ่เนี่ย
ปากเป็ดยุติว่าไม่ปากเป็ด
ฮ้อนบ่ปิงคือปาก
ปีก
ปีกบ่
อ๋อ
ปีกยังปากเบียร์เมียสีเนาะ
ปากก็แซ่บ
ปากคำนี้มันหัวแบบนี้กระดูก
ร้านที่เรา ไปกินไหม
บอสก็ไปกินแล้ว
อ๋อ
อันไหน
ร้านเป็ด
ทางไป
ร้าน
เชียงยืนค่ะ
อืม
ของ FC เขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นอ่ะ
ใช่ไปหรอบ่
มันเป็น FC เขาที่นั่งคนใส่คนอย่างมากบักหลายเนาะ
กินหอมกันครับพี่น้อง
เอาแคบหมูเข้ามากินไปด้วย
ไม่กินหลายหลาย หลายเฮี้ยงแล้วกิน
เบียน ท้ายอันนี้ไว้อีกพีบหนึ่งต่างหาก
one two three ปัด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 
อาหารคู่กันที่มันขาดไม่ได้นี่แหละ แคบหมู
แบบ
เวอร์ชันใหม่ไหม เวอร์ชันใหม่ ชิมดู
อร่อยมากคุยเวอร์ชันนี้
ชิ้นโต
คนพ่อคนแม่แคบหมูว่านเนี่ยตอนหมักไง
ชิ้นใหญ่บ่
กระเพาะปลา
ซ้ำบีแรงไม่ใช่
ง่ายกว่าครับเรากรอบเราหย่ำง่าย
อื้อหือ
ไม่แขนนะครับ
งาม ฮะ <coughs> บอกแข่งแต่ว่า เขาข้อเหรอ
แบบ
เอาท่านเลยครับ
บอกแขนเลย แต่ว่า <coughs> ติดคอแคบหมูติดคอ
อร่อย
300 กว่าบาท
เส้นนี้อร่อยมากเลย
ถือเนาะ
ว้ายกับพ่อซื้อเถอะแล้ว
แม่บังเลย
ไว้ ไปซื้อหมกเอื้อขาย400 500แบบนั้นเนี่ย อันนี้
เบิ่งไง
300 กว่าบาท
สต็อกเติมแล้วเติมอีกมาพ่อ
แม่
ญาติกันมาสั่นนี้แล้ว
กดเลยจ้า
ไม่เอาไหม
เดี๋ยวเด้อ
ใช่ไหม
ดูล่ะ
ชมจากศรีสะเกษขอบคุณนะครับ
ยังไงครับ
วันนี้มาทานข้าว ที่ ทุ่งเศรษฐี
พรุ่งนี้มีแต่เศรษฐีครับ
มากินข้าวยูทูบเศรษฐีพี่น้อง มาจอบเบิงซางเห็นงาน มือหนึ่งเขาเด้อพี่แรกค่าฟรีสาขาของแกงอะไร มือหนึ่งไปท่านหรอนะ
อันของเว่ค่ะ
ถือเกียวเบา
แปรงสีฟัน
อืม <coughs> เรื่องแปลกสิละ
อ่าน ไปล่ามันบอแม่
แปลกพิษดิ
อาบน้ำแล้ววันนี้ไม่ทำว่าอุ้ยอายแปรงอุ้ยอายอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนแม่แม่ก็เลยหยิบข้างล่างไว้แปรงไว้ไปออกมาโอเคส่วนฉันแปรงฟันไม่ได้โอ้ย
แม่ไปครั้งเดียวเองไปก็
สัก
ก็เลยเอาทางไม่ขอลูกสาวว่าขี้เดียดดอก ว่าเป็นยาสีฟันฟินเดน
อืม แล้วเห็นน้ำจิ้มแซ่บไหม
อืม
ผัดมะขาม
จะขายหนาปิ้นครับ
เป็นเรื่องขายดีอ่ะ
อุ้ยถ้าขายดีนะ
เอาดี
อันนั้นก็มาขายเหรอ
ไม่หรือว่าฉันจะไปหรือฉันจะไปขายลูกชิ้นหน้าฟินขับเดียว
ถ้าทำขายแบบนี้
ผมประมูลแล้ว
เก เกนะแม่
แม่เจ้าสิ เจ้าสิโอ้
ก็จะไม่ได้เสียลูกสิ้นพ่อลูกสิ้นแม่
ก็ที่หาเงินปัวจากของไหม
ข้ามันก็ต้องพลาดหรอกกับพ่อก็ได้ เปิดร้านที่ชื่อจอยเห็นในเชื่อละ มาพี่น้องมาอันนี้ลาบบ่เนี่ยโอ้
อ่ะสูบบอก
ไม่กินแล้วไรพี่น้อง
เอาละ
เห็นเรื่องพี่น้องบางฝากอะไร
ไม่สอนเขาหมดหรอบ่
แล้วถ้าสอนสอบ
ก็เอาซ่อมไปแทนอันตำโฮง
เจ้ายัง
เดี๋ยวดูอย่าง
บ่สีสดต้มปลาเอาช้อนนี้ดู
เนี่ย
ได้อุ้ยเอาช้อนนี้มาตักได้บ่
เนี่ย เอามัน
ได้ค่ะ
เอาแล้วก็เอาสอมให้คุณ
ลองลาปลาตรอง
อันนี้พันอีกมีใบสดเดียวเนาะ
อุ้ยได้ปลาเยอะอยู่ อะไรกับไม่งานไหนบ้าง ปลาเนื้ออ่อน
ร้านอะไรนะร้านริมมึงปะ
ยื่นเบื้องลาบเป็ด
บอกเขาเคยไปกินเดี๋ยวเนาะไป
เนี่ยอยู่ แล้วอร่อยอยู่นะ
จองตั๋วดูคอนเสิร์ตที่แมนเชสเตอร์แล้วเด้อขอบคุณนะครับ แมนเชสเตอร์อังกฤษใช่ไหม
อังกฤษครับ
จองตั๋วไปพี่น้อง
ซื้อเดี๋ยวเพิ่งกินขอปลาอยู่บ้านเลย เขาเป็นเมาสาบ่ จังมือไหม
ลงปากเลย
เฮ้ยกุ้มปิดอีกหาปลาบัน
เลือด
กินขอปลาไหม
เผาป่าเนาะเอาแบบว่าคั่วแล้วก็เอาเกลือโอบแล้วก็เผาเลยกิน
แงน เมาสาเมื่อกี้บาทนะ
ต้มแล้วก็เผาเนาะ
เคยถึงเลย
น้องได้ละหนูบ้านได้ละ
หาหนองชิกๆที่บ่มีบอกหอยขั้นเด้อ ถามยูริอยู่ว่ายูริอันสาป่าอยู่บ้านยูริไปแต่อันเอาตัวเกียวไปสาป่าบ่แล้วว่ามันลงบ่ได้แล้วครับ
มันเป็นบักโกก
บักหอยขั้นลง
โตเกียวสาขาป่ะ
คือสิมวนเนาะ
เอฟซีเป็นแต่มัวบุญดี
อืม
สาป่าบักคอเนี่ยอยู่ออกมาอีกเนาะ น้ำส่งน้ำยางแหม เอฟซีสอบ อันนี้มันเรื่อง
ฮัลโหลเธอ
นี่จังเลยที่คุยกันเนี่ย
ว่า
อันอีพี่กินขอปลา
ดิบได้เลยพี่น้องอร่อยนะแต่ว่า
โอเคทำสั่งให้ใส่
ถ้าเปรี้ยวๆมันจะได้แซ่บกว่านี้มัน ผสมครับตอนนี้
โอเคโอเคได้โอเค เดี๋ยวจัดการภายในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนสาว ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะบอกแล้วตัวก็เขียนคำร้อง ได้เลยนะจ๊ะ จ้า จ้าจ้าจ้า สั่งทางป้ายภาษาไทย เล็ก
จองตั๋วแล้วจ้า จากเบอร์มิงแฮมอังกฤษจ้าขอบคุณครับ เบอร์มิงแฮมล
ๆลอนดอน
อนดอน
แมนเชสเตอร์
แมนเชสเตอร์
สามเมือง
ตอนนี้กำลังยืนขอพิซซ่าอยู่
ไม่ใช่แดง
เลยคือมัน บึ้ม
ผ่านเด้อพี่สาผ่านเด้อ
ที่ต้องไปอยู่แบบพนักเสียงสี่คน
ขันพ่ผ่านมาอยู่กินหัวเดฟสิ กล่องมาอยู่ผ่านเมื่อไหร่
ก็อร่อยอยู่นะ เนื้อปลานางเป็นแบบ
เลิศอยู่
feel ดี
อยากกินผักที่ตัวเห็นมามันคือกินบะล่อง
ฮะ
ผักอะไรมันอยู่สุดถุงไหน มันถุงเดียวกันบอก
ไม่อันนี้เป็นผักมาจากลูกชิ้นอัน
อืม
เออเอามา
นี้ใหม่
อยู่นี่มันมีน้องซีบิโซไดไงเมื่อกี้นะก็เลยโอ้
นั่นแหละเลือดบอสเพราะว่า
อืม
เอา
มันปลอด
บอกว่า
ไปพี่ก็ได้ยายอุ้ย
สาร
เดี๋ยวจุดมันกลืนมาล่องแมว
อ๋อ
ฮะ เอาอย่าง
เขาพักจานนี่ก็ได้
กินว่าได้ถือกินผักกันเถอะ หัวผ้าซื้อหรอกเฮ้ยยังก่อน
กับแตง
น้องปลอดสาร
คุณแพรรี่มาครับบอล
ไหนอ่ะ
อ๋อสวัสดีพี่แพรรี่นะครับคุณไพวัน สวัสดีนะครับ เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันเนี่ย งานแบบจะได้พอกัน คุณแพรรี่ ยามใดเนาะ สวัสดีนะครับ มากินข้าว คุณแพรรี่ยามไหนจะได้พอกัน มากลุ่มปิดหน่อยเร็วๆ มาเยือนกลุ่มปิดให้เป็นสิริมงคลหน่อยเร็ว